สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายคลิปพิเศษค่ะ อาทิตย์ได้มีการย้ายนะคะ เข้าสู่ราศีกรกฎส่งผลอย่างไรกับชาวกันย์บ้างนะคะ คลิปนี้ก็มีการทำนาย นะคะ ในเรื่องของตามหลักโหราศาสตร์ไทยด้วย แล้วเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดสิ่งดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ในการทำนายก็จะมีเรื่องของไพ่ยิปซีด้วยนะคะ ส่วนใครต้องการคำทำนายที่เป็นส่วนตัวที่แม่นยำในรายบุคคลนะคะ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ใครสนใจก็สามารถนะคะสอบถามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือว่าสนใจในเรื่องของการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือก็สอบถามรายละเอียดตามด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับในทางโหราศาสตร์ไทยในช่วงวันที่ 17 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 18 สิงหาคม 2566 1 เดือนเต็มๆตรงนี้นะคะ ที่อาทิตย์จะอยู่ที่ เรือนชะตานะคะที่เรียกว่าเรือนลาภะของชาวกันย์ ซึ่งอยู่ในราศีกรกฎได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรเป็นตำแหน่งที่ทรงคุณโดดเด่น สูงสุดดีมากๆต้องบอกเลยไม่แพ้ราชาโชคกับมหาอุดเลยต้องบอกแบบนี้ นะคะเป็นมหาจักรคือดีมาก อยู่ในเรือนลาภะเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง เกี่ยวกับเงินทองนะคะที่จะเข้ามาทั้งในเรื่องของโชคลาภนะคะแล้วก็ในเรื่องของเงินที่หาได้มาจากการทำงานหรือ connection กับคนอื่นๆด้วย ทั้งเงินที่เข้ามาจากการค้าขายนะคะเงินตำแหน่งต่างๆนะเงินเพิ่มเงินเสริมจากการทำงาน หรือเงินที่มาจากการ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ได้ต้องบอกแบบนี้แต่ว่าส้มก็ต้องบอกนะว่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยถ้าเป็นตามหลักโหราศาสตร์ไทยก็ต้องทำตามกฎหมายแหละนะคะเป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงที่ไม่ผิดกฎหมายนะคะก็จะมีเกณฑ์ที่จะทำให้เกิดโชคได้นะคะแล้วก็ อาทิตย์เนี่ยเกี่ยวข้องกับคนที่อายุน้อยกว่า หรือเกี่ยวข้องกับบริวารซึ่งส้มมองว่าคราวนี้เขาได้ตำแหน่งที่ค่อนข้างดีมากๆเพราะฉะนั้นคนที่อายุน้อยกว่าที่อยู่ใกล้ชิดเป็นบริวารเป็นคนในบ้านนะคะ จะให้คุณกับคุณหรือให้โชคกับคุณนะแล้วก็มีเกณฑ์นะคะที่จะมีงานใหม่นะคะมีเงินก้อนใหม่เข้ามานะคะทำให้คุณ มีความคล่องตัวในเรื่องเงินนะคะหรือว่ามี connection ดีๆเข้ามาแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือ อาทิตย์เนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวกับความร้อนๆนะเพราะฉะนั้นส้มมองว่าให้คุณเนี่ย นะคะ พิจารณาทุกอย่างด้วยความรอบคอบเพราะว่าบางคนที่เข้ามาก็ดีแต่บางคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเข้ามาหวังในเรื่องของการเอาเปรียบหรือโกงเราได้นะยัง มีโอกาสอยู่นะเพราะฉะนั้นส้มมองว่าให้คุณละเอียดรอบคอบในการดูคนให้ดีที่สุดจะดีกว่านะคะป้องกันไว้ก่อน มาดูในเรื่องไพ่กันบ้างนะคะ ในช่วงที่ดาวย้ายในช่วงแรกๆ สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนะ ก็คือคนที่ The Emperor หัวกลับ นะคะ ขึ้นไพ่ใบใหญ่ นะ The Devil ชาวเมษ ชาวมังกร หรือคนที่ เป็นผู้ใหญ่กว่า แต่เขาอาจจะไม่ชอบคุณ หรือทำเป็นพูดดีแต่จริงๆหวังในเรื่องการโกงเงินหรือเอาเปรียบนะคะ The Devil หัวกลับ แต่ส้มมองว่าถ้าเป็นในลักษณะของความรู้สึกของชาวกันน่ะ ชาวกันจะค่อนข้างที่จะพยายามใจเย็น ประคับประคองหลายๆอย่าง พยายามใจเย็นมากๆนะคะ พยายามไม่แสดงอาการเวลาที่ มีใครต้องการที่จะมีปัญหากับเรา เพราะเรารู้สึกว่า เราใจเย็นไว้ก่อนดีกว่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็น บรรดาคนรอบข้างคนใกล้ๆเนี่ย นะคะ คนที่ทำงานด้วยนะหรือคนในครอบครัวเนี่ยแหละ นะ มีบางคนไม่ชอบเราแต่เราก็ไม่แสดงอาการอะไรนะ นิ่งๆไว้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ส้มมองว่าจะทำให้คุณนะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาแน่นอน เพราะขึ้นไพ่10เหรียญรออยู่ละ ใครทำงานที่เกี่ยวกับออนไลน์ หรือทำธุรกิจที่เกี่ยวกับต่างชาติเนี่ย ดีมากๆ 10เหรียญนี่คือแบบ เงินมันมาเต็มอ่ะ ส้มมองว่านะ จะต้องได้เงินก้อน คนพื้นดวงดีๆอ่ะ จะต้องได้เงินก้อนมาทางไหนสักทาง อย่างที่บอกไปว่าอาจจะเป็นเรื่องของโชคลาภหรือมาจากการทำงาน นะคะ หรือบางคนอาจจะได้ทั้งสองทางเลยก็ได้อะมันดีมากนะคะ The World หัวกลับ บริวารอาจจะดื้อๆสักหน่อยนะ เนี่ย เป็นคนอายุน้อยกว่าเราอ่ะ ในครอบครัวอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กก็ได้ แต่ว่าเขาให้โชคลาภเรานะ เขาอาจจะดื้อหน่อย แล้วเราก็อาจจะต้องทำใจนิดหนึ่งในการเย็นให้ได้นะคะ เพราะว่าเลขที่เกี่ยวกับตัวเขาอะ <laughs> สิ่งที่เกี่ยวกับตัวเขาอะ เวลาเขา support เราเขาก็ support ดี แต่ว่าบางทีเขาอาจจะดื้อใส่เราบ้าง นะคะ ทำใจกับความดื้อนะ ปล่อย chill ใช้เสน่ห์ นะคะ ผ่อนคลาย ใช้เสน่ห์การพูดที่ดีนะคะ การกระทำที่ดีในการทำงานในการใช้ชีวิตส้มมองว่าคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของแม้กระทั่งการเรียนการสอบนะ มีชัยชนะนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเดินทางประสานงานการทำงานคล่องตัวมากๆด้วยนะคะ ปิดท้ายด้วยไพ่ดีมากนะ มีเกณฑ์มีโชคลาภจากอย่างที่บอกนะคะ เด็กเลขที่บ้านที่มีเงินเยอะๆ หรือว่าทะเบียนรถ โชคลาภนะคะ มาจากชาวธนูนะ ที่อยู่ใกล้ชิดคุณ เป็นผู้หญิงก็ได้นะ ผู้หญิงที่เก่งๆที่อยู่ใกล้ชิดคุณ The Hangman ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เป็นผู้หญิงนะคะ ที่มีโลกส่วนตัวสูง ที่อยู่ใกล้ชิดคุณนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาวกันย์ ขอให้ชาวกันย์มีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ